หายโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ โอเคนะฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผม sorry เพื่อนๆด้วยนะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละนะ คือหายไปนานพอสมควรเลยนะครับผมน่าจะประมาณเท่าไหร่7 วันเห็นจะได้หรือเปล่านะครับผมนะก็ประมาณสัปดาห์นึงแหละนะครับผมอาทิตย์นึงเลยเนาะ <laughs> sorry เพื่อนๆทุกคนนะฮะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับผม อ่ะ ก็นั่นแหละนะมีสาเหตุอยู่นะครับผมก็แหมมัวจะไปเล่นเกมอื่นอยู่เนาะก็เล่น Minecraft นะผมพอดีเห็นมันราคาถูกเลยซื้อ โหลดกลับมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองเล่นดูแหม มันก็สนุกดีนะครับผมแหม มันก็เลยแบบแหม <laughs> เล่นยาวนานนะครับผมดูชีวิตผมช่างแบบ เหลือเกินเลยนะฮะ <laughs> โอเคก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมขอโทษด้วยเนาะ <laughs> แหม มันเพลินนะ อ่ะก็พูดประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้เนาะ อ่ะส่วน เดี๋ยวจะมาพูดชี้แจงอีกสักหน่อยแล้วกันนะก็ช่วงนี้ก็ยุ่งกับงานต่อเนาะก็จะไม่ค่อยแบบว่าได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับผมนะก็จะเห็นคลิป สัปดาห์หนึ่งเนี่ยน่าจะประมาณคลิป2คลิปหรือไม่ก็แทบจะไม่มีคลิปลงเลยเนาะก็ ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมขอชี้แจงไว้ก่อนนะขอโทษขออภัยเพื่อนขอโทษขออภัยเพื่อนทุกคนด้วยนะจะรีบพันไปไหน <laughs> ขออภัยด้วยเนาะ <laughs> ลิ้นพันเหลือเกิน ไม่รู้จะเป็นไรเนี่ยไม่แป๊บเดียว ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ พูดไปพูดมาเนี่ยก็กัดลิ้นตัวเองละ <laughs> เดี๋ยวก็กัดลิ้นตัวเองแล้วก็ลิ้นบวมขึ้น <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จะมาชี้แจงประมาณนี้เนาะนะฮะ ว่าจะอ่ะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมถี่ๆนะช่วงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเปิดในส่วนของตู้กาช่าเพิ่มโอกาสสักหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าในส่วนของสเตจวิ่งนะครับผมมันก็วิ่งจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ของรางวัลเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะมารับตัวกาชาแล้วก็มาเปิดในแต่ละ ID แล้วกันนะครับผมมาลุ้นดูที่ว่าจะได้ในส่วนของตัว ไทจิหรือตัวของยามาโตะมาเพิ่มเติมบ้างหรือเปล่าในส่วนของแต่ละ ID ที่ผมยังไม่ได้นะครับผม แต่ว่าได้ ID ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะตามล่า ตัวคู่เทพอีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่ผมอยากได้นะครับผม แล้วก็ยังไม่ได้นะครับผม ที่ผมยังไม่ได้แล้วผมอยากได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวของ ยามาโตะเนาะเพราะว่าผมยังไม่ได้นะ ในแต่ละ ID ของผมคือได้ตัวไหนตัวได้ ID ไหน ID หนึ่งผมก็โอเคแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวของยามาโตะนะเพราะว่าผมอยากจะลอง เล่นดูนะครับผม <laughs> มันยังเปิดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ลองเปิดหาดูสักหน่อยแล้วกันนะสำหรับ ID หลักนะครับผมเพราะว่าผมเปิดได้ตัวของไทจิได้แบบว่าเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัวคู่เทพตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมยังอยากได้ตัวของยามาโตะเป็นตัวของคู่เทพอีกตัวหนึ่งเนาะก็นั่นแหละหวังว่าจะออกให้แล้วกันนะ ID หลัก แต่ว่าจะเปิดน้อยๆนะผมจะแบ่งเปิดนะครับผมเพราะว่าไม่อยากจะเปิดในส่วนของ ตัวกาชาหมดเนาะเพราะว่าอยากจะเอาไปลุ้นในส่วนของแสงมืดเดือนหน้านะครับผมนะก็ ขอเก็บขอกักไปสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆ <laughs> ส่วนรูบี้ก็แน่นอนนะครับผมเก็บยาวนะครับผมไม่มีการเปิดหากงหาเกียร์โคลาโบหรือเปิดหาโคลาโบเรนเจอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะสำหรับรูบี้ ID หลักแล้วก็ ID 2ด้วยนะนะครับผมเพราะว่ากำลังทำในส่วนของซีรีส์เก็บดองรูบี้เนาะเพื่อนๆก็ มาลุ้นดูหรืออัปเดต ติดตามไปเรื่อยดูในแต่ละสัปดาห์ของผมหน่อยละกันนะสำหรับซีรีส์ดองรูบี้เนาะว่าจะเก็บได้ถึง 7,000 แล้วจะเปิดหาเกียร์ชิ้นใหม่ได้หรือเปล่านะครับผมนะก็ช่วยลุ้นเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมติดตามกันด้วยละกันนะฮะ ฝากด้วยนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปเปิดกาชากันนะครับผมผมขอฝากเรื่องหนึ่งก่อนละกันนะครับผมเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับผมนะสำหรับเรื่องของกิวนะครับผมนะกิวของผมนะหากเพื่อนๆคนไหนนะครับผมยังไม่มีกิวอยู่นะครับผมหรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมนะครับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมชื่อกิวประมาณนี้เลยนะครับผมพิมพ์ขอมาได้เลยเนาะผมก็ขอให้เพื่อนๆรีวิวสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะสัก U หรือ L อะไรก็ได้ <laughs> อะไรก็ได้นะครับผมนะขอแบบ ตัวแม็กเยอะด้วยนะครับผมเกียร์ดีนะครับผมเล่นทุกวันนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมเล่นติวเล่นตี guild war ด้วยก็ได้ยิ่งดีเพราะว่าอยากจะให้มาช่วยกันตีหน่อยแล้วก็รักษาประมูลให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะสำหรับเรื่องของตีสำหรับเรื่องของการตี guild war เนาะตี guild raid ก็ได้ทุกวันก็ได้ยิ่งดีด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะถ้าเพื่อนเข้ามาแล้วก็ตีทุกวันนะครับผมนะขอบคุณไปก่อนเลยนะครับผม แหมก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องของกิลด์ผมนะหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกิลด์อยู่นะครับผมหรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมก็สามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมชื่อกิลด์ประมาณนี้เลยเนาะ MCP แล้วก็ชื่อผมเลยนะครับผมขอกันมาได้เลยนะครับผมเพื่อนๆรอรับอยู่นะครับ อันนี้ไปเปิดกาชากันเลยดีกว่านะครับผมมาดูดิว่าจะ ได้ในส่วนของตัวยามาโตะบ้างหรือเปล่าอันดูดิ ID หลัก <laughs> ผมจะขอกักไว้นะผมมีตั๋วกาชาน่าจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะใช่ไหม33น่าจะเหลือไว้สัก20กว่าตัวกาชาแล้วกันนะครับผม มันรับหมดแล้วใช่ไหม ตั๋วกาชาที่สเตจวิ่ง รับหมดแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ID หลักดูที่ว่าจะออกมา <laughs> ยามาโตะบ้างไหมผมขอเปิดเป็นตัวของตู้ คู่เทพไปเลยแล้วกันนะครับผมจัดไปเลยนะฮะ ดูดิว่าจะออกบ้างหรือเปล่านะครับผม ยามาโตะ ยังไม่ได้เลยนะขอมาหน่อยแล้วกันฮิคาริก็อย่าออกเถอะ <laughs> ผมได้ฮิคาริเยอะแล้ว <laughs> นะครับผม ส่วนไทจิถามว่าจะออกมาได้ไหมก็ออกมาได้นะ แต่ว่าถ้า ID ไหนที่แบบว่าผมเปิดได้แล้วผมมีแล้วก็ไม่ต้องออกมาอีกนะฮะ <laughs> ขอตัวยามาโตะบ้าง มาทางยามาโตะบ้างโอ้โห เปิดไม่ได้นะครับผมนะสำหรับ ID หลักของผมนะฮะ มาเปิดกันต่อที่ ID 2 เลยดีกว่านะครับดูดีว่าจะ มาออกมาหรือเปล่า <laughs> มาที่เธอนะยามาโตะอยากได้เหลือเกินอ่ะ หรือเป็นไทจิก็ได้นะแต่ว่าหลักๆก็ขอยามาโตะหน่อยละกัน นะเพราะว่าอยากจะ ปั้นมาลองเล่นดูนะครับผมว่ามันจะเป็นแบบอะไรยังไงบ้างนะครับผมยังไม่ได้แบบจับจองลองเล่นดูเลยนะครับผมเพราะว่ายังเปิดไม่ได้เลยนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะสำหรับโคลาโบเรื่องนี้นะครับผมไม่ค่อยซีเรียสบ้างเท่าไหร่นะเพราะว่า มันก็เป็นโคลาโบที่ผมไม่ได้คิดแบบว่าในอันดับต้นๆนะที่มันแบบว่าอยากให้ มันเข้ามานะครับผม <laughs> อันนี้มันเป็นลองแบบลองของลองมากๆเลยนะครับผมส่วนใหญ่มีแต่แบบอนิเมะใหม่ๆเนาะ ที่แบบว่าผมอยากให้มันมานะครับผม อันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ แหม่เก่าไปหน่อยนะ <laughs> ก็นั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะมาก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบมากๆก็คงต้องตามล่าตามหาให้มันได้แหละนะ <laughs> แต่ผมก็รู้สึกแบบเฉยๆนะก็พอได้อยู่นะครับผม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับตัวคงโคลาโบ หรือเกียร์ด้วยอะไรอย่างงี้นะครับผม ผมลืมไปรับนี่หว่าแล้วก็โอ้โหเปิดเล่นๆดู ได้ตัวนี้ <laughs> มา <laughs> ลืมไปรับตัวกระชาสำหรับในส่วนของสเตจวิ่งนะเดี๋ยวรับแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ลืมโทษขอโทษขออภัยด้วยกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวรับก่อนนะฮะ เมื่อกี้เปิดเป็นหนึ่งรอบแล้วเนาะก็5ใบนะครับผม รับก่อนขออนุญาตรับแป๊บหนึ่งนะขี้เกียจจิ้มจังเลยผมกดรับทีเดียวหมดได้ไหมเนี่ย <laughs> ค่อยๆกดไปนะครับผม ได้ทีละ1บัตร1ตัวกาชานะครับผมมาดูดิว่าจะ พอจะเปิดได้บ้างหรือเปล่านะโคลาโบเรนเจอร์เนี่ย <laughs> คู่เทพยามาโตะอามาที่เธอนะ เพราะว่ายังไม่ได้เลยนะครับผมซักไอดีเลย ส่วนใหญ่เห็นแต่เพื่อนๆบอกว่ามันแบบว่า ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะสำหรับตัวยามาโตะก็ ถ้าจะใช้จริงเนี่ยผมว่าใช้ไทจิดีกว่าอะไรแบบนี้นะใช่ไหม เพราะว่าไทจิรู้สึกดูแบบว่าดูดีกว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวผมได้ดูก่อนลองเล่นดูก่อนมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับผมได้เนี่ยคือต้องได้ในส่วนของ ID ที่มีกงมีเกียร์นะ <laughs> ถ้าไม่มีกงมีเกียร์เนี่ยผมว่ามันก็ดูแบบธรรมดานะ สำหรับโคลโบเรนเจอร์รอบนี้นะครับผมโอเคไป อ๋อมีแค่นี้ไม่เป็นไรผมเปิดอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ให้มันเหลือ20ตัวกาชาเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้เอาเปิดหาแสงมืดเดือนหน้านะครับผมเผื่อผมฟุกได้ไงนะครับผม เพื่อนๆจะเก็บกักไว้ก็ได้หรือจะไม่เปิด แล้วดองไว้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอ้ไม่ได้ว่ะเสียดายขอลองอีกสักบัตรดิ สักรอบสัก5ตัวกาชาดิ ดูที่จะออกมาหรือเปล่า มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ายามาโตะ มาสักทีเถอะนะไทจิก็ได้ ID 2อุ๊บโอ้ไดเนียล โอ้ ท้อเหลือเกิน อ่ะ เดี๋ยวขอไปเปิด ID 3 ID สุดท้ายแล้วกันนะครับผมของคลิปนี้เนาะเดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกทีสำหรับ part หน้านะฮะสำหรับ ID ถัดไปนะครับผมนะเดี๋ยวเปิดหาอยู่นะคิดว่าน่าจะเปิดหานะเพราะว่ายังอยากจะตามล่าตามหาได้อยู่นะครับผม อ่ะส่วนเพื่อนๆนะครับผมรับตั๋วกาชามาจากสเตจวิ่งนะครับผมอยากจะเก็บดองไว้ก็ได้นะ ผมพูดต่อจากที่แล้วก่อนเนาะ นะครับผม ก็ จะเก็บไว้ก็ได้ดองไว้ก็ได้หรือจะแบ่งเปิดเหมือนผมอะไรแบบนี้เนาะได้หมดเลยหรือจะเปิดหมดทุ่มเทหมดเลยก็ได้นะครับผมแบบเพราะว่าแบบชอบโคลาโบนี่จริงๆแล้วก็อยากได้มากอะไรอย่างงี้นะผมก็เปิดได้นะผมว่ามันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับผมสำหรับเรื่อง โคลาโบ ดิจิมอนแอดเวนเจอร์นะครับผมมันก็พอได้อยู่นะสำหรับเรื่องของ skill ก็ได้อยู่นะไทจิผมว่าโอเคอยู่นะครับผมเดือนนี้นะเดือนหน้าก็ค่อยว่ากันนะครับผมมันใช้งานได้ดีอยู่นะครับผม มาเปิดกันต่อที่ ID ที่ 3 เลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆมาดูดิว่าจะออกบ้างหรือเปล่านะสำหรับตัวของยามาโตะนะครับผมนะโอ้ก็โอ้ยช่างเกลือเหลือเกินนะครับผมนะ <laughs> เปิด2 ID ที่แล้วก็ไม่ได้ไม่จั่วไม่ติดเลยนะครับผมแหมจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเพื่อนๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเผื่อมันจะมาฟุกหรือจั่วติด ID ที่ 3 ก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะก็น่าจะทำเหมือนกันนะครับผมสำหรับ ID ที่ 3 เนาะ ในการที่แบบเปิดแบบว่าแบ่งเปิดแล้วกันนะครับผมขอไม่เปิดแบบ ทุ่มเทสุดทะยานแบบสุดขอบฟ้าแล้วกันนะครับผม <laughs> นะขอเปิดแบบไม่สุดแล้วกันขอเปิดแบบกักๆหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอยากจะเก็บเอาไว้แบบไปเปิดหาตัวของแสงมืด เดือนหน้านะครับผม เพื่อนๆจะทำตามผมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะยังอะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อนแล้วกันนะครับผมการวางแผนเพื่อนๆเป็นอะไรยังไงก็ ทำตามนั้นได้เลยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมารับตั๋วกาชากันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมรับหรือยังว่าตรงเนี้ยอยากจะรับมาเปิดเพิ่มสักหน่อยดูที่ว่าจะ ออกบ้างหรือเปล่านะครับผมตรงนี้รับแล้วเนาะรับแล้วด้วย มีอีกไหม มีอยู่มาจัดไป ขอแบบเปิดเยอะๆหน่อยเพราะว่า2 ID ที่แล้ว มันเปิดไม่ได้ <laughs> ขอแบบว่าคลิปนี้ได้เฮสักหน่อยจะได้ไหม โอ้44เหรอขาดอีกใบหนึ่งอยากได้ให้มันแบบครบเป็น45ไปเลยเดี๋ยวผมขอซื้อนะผมขออนุญาตซื้อแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค จัดไปซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ ดูสิ ยามาโตะจะออกบ้างหรือเปล่าผมขอเปิดลองตู้นี้หน่อยแล้วกันนะสัก2รอบนะครับผม ผมจะเปิดตัวกาชาเหลือไว้สัก20เนาะ เก็บไว้สัก20ตัวกาชา นอกนั้นก็ลุยเลย ยามาโตะออกมาหรือเปล่า ยามาโตะที่เออโอ้ย อ่ะอีกสักรอบ อ่ะอีกสักรอบอีกสักรอบ มันต้องมาสิตู้เพิ่มโอกาสนะ ไม่เอาฮิคารินะครับผม อยากได้มาเยอะแล้ว โอ้โหมันก็ออกตัวซะแบบเนี้ยโคตรเกลือเลย <laughs> อ่ะลองตู้คู่เทพบ้างนะครับผม หันมาทางไทจีก่อนแล้วกัน เผื่อฟุกจั่วติดนะฮะ ไอ้ในนี้ก็ยังไม่ได้สักตัวเนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ยังไงเอ่ยปึ๊บโอ้ยจั่วไม่ติด อ่ะ เลื่อนมาฝั่งนี้บ้าง แล้วก็ลองกดข้ามดูมาไหมไม่มาอ่ะ ลุ้นดูด้วยกัน ลุ้นเลยแล้วกันนะไอในส่วนของรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว ดูซิว่าจะ <laughs> ออกหรือเปล่า ออกทีเถอะนะ อยากได้จริงๆปึ๊บโอ้ย นั่นแหละวงการเกมทำหน้ามืด <laughs> อ่ะ เพื่อนๆเป็นแบบผมหรือเปล่าเนาะ <laughs> คอมเมนต์บอกกันหน่อยโอ้เศร้ามากเปิดไม่ได้เลยยาก ออกยากเหลือเกิน นะครับผม ก็นี่แหละพอจะมาเปิดก็เป็นซะอย่างนี้อ่ะมันช่างน่าเศร้าเหลือเกินนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเปิดได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปนะครับผม <laughs> เกลือไปนั่นเองโอ้ย เศร้าเด้ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ต้องสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนาะที่เปิดในส่วนของตู้กาชา โคลาโบเรนเจอร์หรือเกิดเปิดหาเกียร์ของโคลาโบเรนเจอร์หรือ เกียร์ปกติหรือ ตู้ปกติ <laughs> ยังไม่ได้อีกก็เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะฮะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบบคนเกลือด้วยกันนะครับผม <laughs> แต่ผมก็แนะนำได้นะว่าถ้าเกลือมากๆจริงๆผมก็แนะนำว่าให้ไปซื้อ ID ที่ มีโคลาโบเรนเจอร์ที่เราชอบก็ได้นะครับผมซึ่งก็ซื้อร้านไม่มีสปอนโอเคช่างมันนะครับผมก็แนะนำประมาณนี้ละกันนะฮะ โอเคก่อนที่จะจากลากันนะครับผมนะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผมเรื่องของกิลนะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมสามารถขอกันมาได้เลยนะครับผมชื่อกิลประมาณนี้เลยนะผมขอให้เพื่อนๆนี่เวลสักสูงๆหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมนะ เล่นแบบว่า on ทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับผมนะเลเวลเยอะเกียร์ดีตัวดีตัว max เยอะนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยถ้า ขอกันมาเยอะนะครับผมเพราะว่าผมต้องการมารักษาป้อมมูลในส่วนของการตี guild war พอดีเลยนะครับผมนะช่วยมารักษาป้อมมูลให้ผมหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะแล้วก็ช่วยตี guild war ให้ผมหน่อยก็ได้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมตี guild raid ด้วยนะก็โอเคทุกวันได้ยิ่งโอเคเลยนะครับผมเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนเนี่ยช่วยกันตีอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าผมก็มันมีเวลาว่างบาง รอบหรือบางรอบก็ไม่ว่างก็เยอะนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ตีให้นะครับผม <laughs> ก็อยากให้เพื่อนๆนี่มาช่วยกันตีหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคก็ขอฝากเรื่องของกิลประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีกิลอยู่หรืออยากอยู่ด้วยกันกับผมสามารถขอกันมาได้เลยชื่อกิลก็ประมาณนี้เลยนะครับผม MCP แล้วก็ชื่อผมนะขอกันมาได้เลยผมยังรอรับ การเข้าอยู่นะครับผม โอเค หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนี่ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของกันใครนั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม สวัสดีครับ